สวัสดีครับติ๊กเจ็ดรายงาน
รีบกวาดขี้เหอะเลยนะครับ
เจ็ดประจัญบานเอนดูโรสายบันเทิงขอญาตมาปิกนิกพักผ่อนที่บ้านพักตากอากาศ บรรยากาศร่มรื่นธรรมชาติสวยงาม มาถึงเราก็ช่วยกันทำความสะอาดเพื่อที่จะได้สะอาดตาสะอาดใจ นั่งบายใจ และก็ลงมือทำกับข้าวบายเชฟเดนของเรา
วันนี้มาทำต้มแซ่บหมูสันคอหมูและผ้าจีนจีนหมูสันคอนะครับ วันนี้เจ็ดประจัญบานที่พักผ่อนครับ
พร้อมด้วยลูกมือผู้ช่วยเชฟกิตติมศักดิ์ลูกพี่ใหญ่ของเราแห่งเจ็ดประจัญบาน จอมซอย
เดี๋ยวก็ลงน้ำครับ น้ำอย่างเย็นแล้วครับ
แล้วปุ๊บเนี่ยมันเข้ามาเข้าโอ้โหนี่
น้ำอย่างเย็นแล้วครับ น้ำครับ เดี๋ยวก็ลงน้ำกัน
ถ้าปากแขนเขาก็
พึ่ง
สองสวช่วยกันทำอาหาร ว่าแต่ลุงเสื้อดำข้างหลังนั้นคือยังไง อ๋อแกช่วยติ๊กเจ็ดเช็ดโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับช่วยกันทำความสะอาดนะครับเสร็จแล้วครับเมนูแรกต้มแซ่บหมู
นายคนทำกานี่นะนี่กา
อ่ะคนทำกับมากลเนี่ย
สุดยอดครับ ต้มแซ่บครับ
ก้นคอก้นคอ
โอ้น้ำลายสอเลยโอ้ยเอาตักใส่ถ้วยเลยนะ
เมื่ออิ่มหนำกันเรียบร้อยแล้วเราก็หาความสำราญกันต่อด้วยการลงน้ำ อิ่มท้องเสร็จแล้วก็ต้องอิ่มใจ ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม และนี่ก็คือสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของพวกเราเจ็ดประจัญบาน เปิดหัวด้วยพี่ใหญ่สายชิว และนี่ก็คือโม่งประจำของเขาหลังจากได้โม่งนี้เขาก็ไม่ได้ขยับไปไหนเลย ตอนนี้ฉันรู้สึกช้ำมากเมื่อมีไวท์วิสกี้อยู่ข้างๆฉันไม่อยากลุกไปไหนเลยหวานเจี๊ยบ หนึ่งในนี้มีพ่อบ้านใจกล้าแฝงตัวมานั่งกับสองตัวตึง ได้ออกบ้านแล้วสบายใจจังเลยอ่ะอ๋อ
เราจะโชว์หำไหม ที่มีการเอาหำเพื่อแงงกล้องพร้อม
เมื่อลุงตัวตึงเห็นกล้องแล้วเขาก็ได้ทำการโชว์คลำไปนิดหนึ่ง เห็นกล้องไม่ได้ลุงนี้ ยังไงชอบโชว์ตลอดเลย และนี่ก็คือความสุขของพวกเรา เจ็ดประจัญบานเอนดูโรสายบันเทิง ซึ่งณเวลานี้เราได้เดินทางมาที่นี่กันหกนาย และจะตามมาสมทบกันอีกใน อี พี หน้า สุขใดเราจะเท่าเจ็ดประจัญบาน และนี่ก็คือความสุขของ ชายชราวัยใกล้เกษียณ The Superman เท่า รับบทดีเจไปด้วย และนี่คือแกกำลังพยายามทำมือชาวล็อก แต่ก็เป็นชาวเลิฟอีกแล้ว พบกับบรรยากาศความสุขต่อไปใน อี พี สอง สองหนุ่มสวจบการรายงาน